วันนี้หมื่นสองถ้าคุณขายคุณกำไรหรือว่าก่อนตรุษจีนบาทละเก้าพัน
ครับ
วันนี้บาทละบาทละเจ็ดพันคุณขายคุณขาดทุน เราต้องพูดตามราคาความเป็นจริงนะครับซึ่งผมว่าตรงจุดนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นความผิดพลาดและผมเชื่อว่ามาตรการครั้งนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยแทบจะประเภท yes sir อย่างเดียวด้วย นะครับผมเป็นนักเรียนประวัติศาสตร์เศรษฐกิจนะครับนะครับแต่ผมคิดว่าในการมองประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนี้ผมมองว่าธนาคารแห่งประเทศโดยเฉพาะผู้ว่าราชการผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยขนาดนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่เลยไปอยู่เชียงใหม่นู่น
อืม
นะเป็นที่รับรู้กันว่ามาตรการขนาดเรื่องอย่างนี้คุณยังไม่รับผิดชอบเลย และวันนี้คุณก็ตะแบง ก่อนหน้านั้นคุณก็ตะแบง
ครับ
เหตุการณ์มันสั่งสมมากี่เดือนแล้วปัญหาผลกระทบมันกำลังบานปลาย วันนี้ที่เราพยายามพูดว่าเรื่องส่งออกอย่างโน้นอย่างนี้ จริงๆรายได้ส่งออกของเราเป็นรายได้จากการส่งออกของภาคอุตสาหกรรม นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์
ครับ
รายได้เหล่านี้ไม่ใช่ภาคเกษตรเลยชาวบ้านตายกับตายในขณะนี้คุณจะมามาโกหกเลยภาคอุตสาหกรรมนั้นคนที่ได้คือกลุ่มทุนญี่ปุ่นกลุ่มทุนฝรั่งอะไรที่มาลงทุนในประเทศไทยอุตสาหกรรมทั้งหมด
ไม่ใช่ภาคเกษตร เป็นภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตรส่งออกนี่ล้มหายตายจากหมดละ
พังหมดแล้ว
พังหมดละครับ
นะครับต้องยอมรับความจริงนะครับเอากันง่ายๆแม้แต่ราคายางเนี่ยที่ว่าเงินดอดเงินบาทเราแข็งเนี่ยวันนี้เนี่ยภาคส่งออกยางพาราเราก็พัง
อ่า
มันสำปะหลังเราก็พัง
อืม
ข้าวเราก็พัง
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญก็คือวันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่านี่คือความผิดพลาด
ครับ
เมื่อผิดพลาดแล้วต้องยอมรับความจริงผมมองว่าการที่ไปตะแบงเอาคุณรัฐบาลนี้ไปเอาคุณสมคิดเข้ามาและที่ผ่านมาคุณทำงานคุณสมคิดสี่ปีทำไมไม่พูดทำไมคุณมาอ้างเหตุผลตรรกะของคุณเพราะว่ารับไม่ได้กับคนที่เคยทำงานร่วมกับทักษิณ
อืม
แค่เดียวกันที่คุณไปดึงคนตั้งหลายคนที่ทำงานให้กับ ทักษิณเหมือนกันเอาตัวอย่างคุณสมหมายภาษีนี่ทำงานให้ธนาคาร ธนาคารทหารไทย เป็นประธานบอร์ดทหารไทย คุณสมหมายภาษีนี่ทำธุรกิจให้กับกลุ่มทักษิณเสียด้วยซ้ำคุณยังดึงมาใช้เฉยเลย
เออนั่นสิฮะ
เพราะฉะนั้นตรรกะของคุณเนี่ยต้องเป็นตรรกะที่มีเหตุมีผล พูดให้คนกินข้าวฟังอย่าให้พูดคนกินหญ้าฟัง
อืม
นะครับผมมองว่าใช้ไม่ได้ในความรู้สึกผม
ในเบื้องต้นสรุปอย่างนี้ก่อนว่าอาจารย์ภูดลมองว่าเหตุผลทั้งสองเหตุผลคือทั้งเรื่องสมคิดแล้วก็ทั้งเรื่องคุณสนธิเนี่ยเป็นเหตุผลที่บังหน้า
ครับ
จริงๆลาออกเพราะว่าต้องการหนีปัญหาที่ตัวเองก่อไว้มากกว่านะฮะ
ครับผม
อาจารย์อัษฎางค์ครับ
ก็รู้สึกคนอื่นจะพูดไปหมดแล้ว
ตรงกันไหมฮะ
ตั้งแต่ฟังคุณสนธิลิ้มทองกุลไปนะครับ ผมว่าคนที่เข้ามาเล่นการเมืองมานานพอเนี่ย มันย่อมรู้แก่ใจดีว่าจังหวะ ที่ก้าวเดินเนี่ย
อืม
นะครับในทางการเมืองนี่ตรงไหน
ครับ
ถ้าในคำหนึ่งอาจจะให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ค่อยประสีภาษาการเมืองแต่ไม่ใช่ ผมเชื่อว่าคนที่เล่นการเมืองในระดับที่เป็น รัฐมนตรีมาก่อน
ครับ
เป็นโฆษกเป็นคืออยู่ในแวดวงการเมือง รู้ว่า การเมืองเป็นยังไง
หม่อมอุ๋ยนี่ไม่ใช่ใหม่เลยเรื่องการเมืองไม่ใหม่
ไม่ใหม่ จะกระโจนทางไหน
โตเมื่อเดี๋ยวเติมนะ
ครับ
ยกตัวอย่างที่เราไปเรียก ท่านทั้งสองที่ว่านิติบริกรเห็นไหมฮะลงจากเรือก่อน
ครับ
รู้ว่าเรือล่มแน่นอน คือคนเหล่านี้จะอยู่ในแวดวงการเมืองที่วิเคราะห์ได้พอสมควร ขณะเดียวกันก็รู้ข้อมูลค่อนข้างดี นะครับ ในกรณี หม่อมอุ๋ยที่ลาออกเนี่ยน่าเชื่อว่าสิ่งที่ทำไว้แล้วเนี่ย คือคือผมอยากเห็นเหมือนกันว่าสื่อเนี่ยเอามาลงให้เห็นเลย ว่า นโยบายที่การค่าเงินบาทแข็งตัวเกินไปเนี่ยโดย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ มันก่อผลเสียยังไง ในปัจจุบันในอดีตในอนาคต นะครับกระทบอะไรบ้าง เพื่อได้คนชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครผิดใครถูก
ครับ
นะครับไม่งั้นมันก็จะพูดกันคนละทีสองทีอยู่เนี่ย แต่ผมเชื่อว่าจังหวะที่ลาออกเนี่ยมันเป็นจังหวะทางการเมือง เอ่อถือโอกาสพอดี จริงว่าข้ออ้างเนี่ย นะฮะถ้าถ้าเขาอ้างเรื่องคุณสมคิดเนี่ย ก็เหมือนอาจารย์ภูวดลว่าเคยทำงานร่วมกันมาก่อน นะครับพูดถึงตอนนั้นคุณสมคิดเนี่ยจริงๆแล้ว ก็เหมือนอยู่ ต้องต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะธนาคารชาติกับรัฐมนตรีคลังเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เอ่อย่อมรู้อยู่แก่ใจแล้วมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องถึงกับพอมาตั้งแล้วเนี่ยเดือดร้อน แต่เขาตั้งมาตั้งนานแล้วความจริงแล้วถ้าเป็นนักการเมืองนะครับรู้ว่าอันนี้สบประมาทจริง ต้องลาออกวันนั้นเลย
ณวันนั้นเลย
ณวันนั้นเลย
ณวันที่ตั้ง
ฮะณวันที่ตั้งว่าเอ้ยนี่เขามารับเรานี่ถ้ารู้สึกอย่างนั้นนะครับ เอ่อการ
อันนี้ลาออกก็แล้วก็
ตั้งนานแล้วฮะคือคุณสมคิดน่ะถอยไปแล้ว
หลายวันแล้วนี่นะฮะครับ อืม
เพราะว่าคุณสมคิด แกรู้ดีว่า เรื่องอะไรจะไปต่อสู้กับกระแสที่มันรุนแรงเก็บไว้ดีกว่าคนเข้าใจแล้วเขาคือใคร
ครับ
นะครับเช่นนี่นี่ยกในทางการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลาออกของหม่อมอุ๋ยเนี่ย ทั้งสองเรื่องเนี่ยผมว่าไม่ใช่เหตุผลเท่าไหร่ มันคงจะมีเรื่องลึกๆกันนั้นเนี่ยถ้าให้วิเคราะห์เองเนี่ยก็อยากจะเห็นว่า สื่อเนี่ยเอามาลงหรือพวกเศรษฐกิจเนี่ยมาลงเลยว่าการที่มาตรการที่ใช้มาตลอดเนี่ยนะครับหรือการที่การค่าเงินบาทก่อให้เกิดผลเสียและผลกระทบอย่างไรบ้าง
ต้องให้เห็นว่าผลกระทบมันลึกซึ้งแค่ไหน
ลึกซึ้งแค่ไหนและในอนาคตเป็นอย่างไร
อืมและในอนาคตจะเป็นอย่างไร
นะครับในอนาคตอย่างไรที่เป็น
อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะฮะ
อาจจะมากกว่านี้ก็ได้เรายังไม่รู้นะครับเพราะว่า ในระยะยาวเนี่ย เศรษฐกิจประเทศไทยมันดีอยู่อย่างนะครับเขาช่วยตัวเอง
อืม
คือพ่อค้า
เศรษฐกิจของเราเนี่ยครับ
นักธุรกิจเนี่ยช่วยตัวเองมาตลอด
อืม
รัฐเนี่ยสนับสนุนจริงๆแล้วน้อยมาก
ครับ
นะครับเขาต่อสู้ด้วยตัวเขาเอง
แล้วเป็นอย่างนี้มาตลอดทุกยุคทุกสมัย
เป็นนี้มาตลอดทุกสมัยนะครับเพราะนั้นต้องยกให้เครดิตให้เขาพวกเขาด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เพียงแต่นั่งมองดูการเมือง ถ้าการเมืองนิ่งมากกว่านี้เขาก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นในการต่อสู้ของเขาเขารู้ลู่ทางแต่ถ้าการเมืองมันไม่นิ่งแล้วก็มีปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้ภาคเศรษฐกิจเขาเดือดร้อน เพราะเขาไม่รู้จะไปอ้างกับใครยังไง นะครับต่างประเทศแน่นอนถ้าเราอยู่ในในรัฐบาลรัฐประหารเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันก็มีคนไม่คบกับเราหรือยังไงคบก็คบไม่เต็มที่
อืม
มันต้องมีการดูแลดูเขาเรียกดู ลมทางการเมือง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วมรสุมมันจะหยุดเมื่อไหร่ นะครับเพราะจะ
ถ้าฝั่งนี้ก็เท่ากับว่าหม่อมอุ๋ยเนี่ย ไม่ว่าจะขาเข้าหรือขาออกเนี่ยรัฐบาลชุดนี้นะฮะทั้งขาเข้าและขาออกเป็นเหตุผลในเชิงการเมืองถูกไหมฮะ
ฮะ ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่
ครับ
เหตุผลทางการเมืองทั้งนั้น
เหตุผลทางการเมือง
อ่า
ตอนเข้าก็
ตอนเข้ามาเนี่ย คือผมขอพูดหน่อยละกันว่ารัฐบาลจะผิดหวัง
ครับได้ฮะ
ไม่ต้องมาผิดหวังหรอกเพราะมันผิดหวังตั้งแต่วันตั้งแล้ว คือถ้าเรายังคงเรื่องของเอ่อระบบอุปถัมภ์เนี่ย มาเสี่ยงกับการบริหารประเทศเนี่ย ผมตำหนิคมช.
อืม
ที่ไม่ได้ดูแลการตั้ง คณะรัฐมนตรีเพื่อประชาชน
อืม
คุณรัฐประหารมาเนี่ยประเทศเสียหายคุณต้องรับผิดชอบเพราะนั้นเมื่อคุณตั้ง นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะมาพูดบอกว่าผมเป็นรัฐบาลชั่วคราวพูดไม่ได้เลยครับ
อืม
ถามว่า ไปถามคุณคุณแอนออกมารับในตำแหน่งใช่ไหม คุณรับไหม
บอกว่าแค่ประคับประคองสถานการณ์ไม่ได้
ไม่ได้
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 เพราะว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่และความรับผิดชอบคุณคือประเทศ
ครับ
และประชาชน
อืม
มันมีปัญหาเยอะแยะที่คุณจะต้องไปแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นคนที่เลือกเข้ามาทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ต้องเป็นคนที่ ซื่อสัตย์สุจริตเสียสละ
ครับ
นะครับไม่คิดเห็นแก่ตัว และต้องทำประโยชน์ได้ มากที่จะแก้ไขปัญหาที่ถูกทิ้งไว้จากรัฐบาลชุดก่อน
จริงๆการตัดสินใจเลือกหม่อมอุ๋ยเข้ามาก็ผิดตั้งแต่แรกแล้ว
ผมคิดว่าไม่ถูก
ละ
ถ้านะครับ
ครับ
เชื่อว่าอาจจะเป็นความเชื่อไง ว่า คนคนนี้จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศได้หรือมาดูแลปัญหาชั่วคราวในฐานะที่เคยเป็น ผู้ว่าแบงค์ชาติมาก่อนแต่ถ้าดูให้ลึกซึ้งตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับก็หมายความว่ากลุ่มนี้ก็เป็นรัฐบาลคุณทักษิณ
ครับ
มีรัฐมนตรีหลายคนนะฮะอยู่มีความเกี่ยวพันกับคุณทักษิณ
หม่อมอุ๋ยก็ปฏิเสธไม่ได้แม้ว่าจะไม่เคยเป็นรัฐมนตรีก็ตาม
ปฏิเสธไม่ได้ ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูแลประเทศ โดยเอาประชาชนเป็นหลักอย่าเอากลุ่มทุนเป็นหลัก นะครับบ้านเราเนี่ยทุนนิยมผูกขาดเลยนะครับ สังคมไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวที่ร่ำรวย และก็